โอ้ยเหลืองอ๋อยเลยครับ เอาชิมดูดิ
ใหญ่กว่าทุเรียนก็หน้าหนึ่งนี่แหละ หนึ่งชอบผับหาแบบนี้
ครับ
มันอร่อยมากหวานอ่ะ
ชะนีมันจะมันนะครับถ้าหมอนมันจะหวาน
อุ้ยแต่นี่มันหวานมันนะหอมเลย
หวานมันติดฟันเนี่ยถ้าเป็นแก่จัดจริงจะติดฟันกินแล้วต้องติดฟันอ่ะถ้าติดฟันอะแก่จัด
ใช่
เท่าหน้าเลยครับเนี่ย
นี่ สุดยอดเลยอ่ะ
ครับมาชิมทุเรียนกันครับวันนี้
หนึ่งชอบกินแบบนี้ หนึ่งชอบกินแบบนี้
กำลังหาม
ชอบกินหามหามชะนีนะ ต้องกินหามหามแบบนี้ถึงจะอร่อย ถ้าเป็นประมาณพรุ่งนี้ก็กำลังกินค่ะแต่ถ้ากินแล้ว แบบกินแบบเละๆนิ่มๆอ่ะนั่นคือจะขมส่วนมากอ่ะเขาจะบอกว่าทุเรียนอ่ะถ้ากิน กินขมเขาจะไม่ค่อยชอบกินกันแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเจอทุเรียนแบบลักษณะนี้ค่ะ เขาก็เลยจะไม่ค่อยชอบชะนีกัน
เขาเลยเข็ดกันนะ
ใช่แต่
ส่วนมากจะเข็ดชะนีกันแต่จริงๆชะนีมันอร่อยนะครับ
ใช่อร่อยกว่าหมอนอีกนะบอกเลยว่าอร่อยกว่าหมอนแต่ว่ากลิ่นเขาจะแรงหน่อยเวลาเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่บอกเลยว่าความอร่อยอ่ะมันคือชะนีไม่ใช่หมอน
อ่า อ่า ครับสวัสดีครับวันนี้ครับเรามาที่จังหวัดระยองนะครับมาที่สวนทุเรียนกันนะครับนี่ นี่สวนทุเรียนทั้งนั้นเลยครับต้นมันเต็มเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นหมอนนะครับ วันนี้เราจะมาตัดชะนีกันนะครับพันธุ์ชะนี หมอนยังไม่แก่ครับ นี่ครับต้นใหญ่ๆ มาตามมาชิมทุเรียนกันนะครับวันนี้ครับที่สวน เพื่อนครับที่จังหวัดระยองนะครับ อำเภอแกลง ฝั่งนี้ก็ทุเรียน นี่ครับ นี่ลูกดกมากเลยครับต้นนี้ โอ้ลูกใหญ่ครับอันนี้ลูกใหญ่ ลูกเท่าหัวเลยครับนี่ มาดูวิธีตัดทุเรียนกันนะครับวันนี้ครับ มาติดตามรับชมกันครับ นี่ครับพี่เจ้าของสวนนะครับ เขาปลูกอยู่สามสายพันธุ์ สวนกี่ไร่ครับเนี่ย
หกไร่ครับ
อ๋อหกไร่
หกไร่
มัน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 ระยะห่างยังไงครับถ้าเวลาปลูก
ก็สี่วาขึ้นไปครับสี่วาสองสี่วาสี่วาสองห้าวา
ช่วงห่างของต้นใช่ไหม
แคบช่วงห่างครับ
อ๋อ
แต่อย่าให้ต่ำไปจากสี่วาเพราะว่าถ้าต่ำจากสี่วามันเพราะเป็นต้นไม้เราต้องการกิ่งถ้าถ้ามันแคบกว่านั้นปุ๊บกิ่งมันจะชนกันแล้วก็ทำให้ปล่อยกิ่ง
อืม
เพราะเราเราต้องใช้กิ่งมีลูก ถ้าเป็นไม้แบบต้นยางหรือต้นสนอย่างนั้นนะเขาจะปลูกใกล้ๆกันได้เพราะเขา
อันนี้ต้องประมาณสี่ถึงห้าวานะ
ใช่ ใช่ครับ สี่วาขึ้นไป ถ้าคนมีที่มากก็ห้าวาก็ได้สี่วาสองก็ได้
อืม สี่วาก็ได้นะถ้าที่น้อย
ครับ ครับแปลงเดียวกันแต่พื้นที่ดินไม่เหมือนกันนะต้นยังต้นยังไม่เหมือนกันเลยข้างบนจะสูงแล้วข้างล่างมันจะค่อนข้างจะชิดเตี้ยกว่า
ๆอืม มันอยู่ที่ดินด้วยใช่ไหม
ครับ อยู่ที่อยู่ที่ว่ารากแก้วเดินดีไม่ดีทุกรังรากแก้วเดินดีมันก็จะสูงมาก ส่วนข้างล่างนี่มันจะเป็นแบบกรวดทรายใกล้คลองมันก็จะแข็งหน่อยพอแข็งหน่อยยอดจะไม่ค่อยเดิน
อืม อ๋อต้นมันก็จะเตี้ย
ต้นต้นต้นจะไม่สูงมาก
แล้วแล้วต้นเตี้ยกับต้นสูงอันไหนมันได้ผลผลิตดีกว่ากัน
จำนวนถ้านับจำนวนต้นสูงดีกว่าแต่ต้องสูงสูงในฐานะนี้สูงต้องมีกิ่งด้วยไม่ใช่สูงแบบชะลูดแบบต้นสน
ต้นสูงดีกว่า อืม
สูงต้องมีกิ่งด้วย
เวลาเราปลูกใหม่ๆมันเราต้องตัดแต่งกิ่งมันไหม
ไม่ต้องครับจะตัดตัดต่อเมื่อมันเกยกันแล้ว มันเกยกันถึงจะตัด
เวลามันชนกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าพอเป็นธรรมชาติของทุกของต้นไม้อะพอมันเกยกันปุ๊บแต่กิ่งไม่ได้รับแสงแดดปุ๊บมันก็จะปล่อยกิ่งนั้นไป
อืม
เราต้องพอพอมันพอได้เวลาเกยปุ๊บเราก็ต้องจัดการให้มัน
ให้มันโปร่งเพราะ
คือให้แสงเข้าแต่หมดให้แสงเข้าครอบทุกด้านเป็นทรงทรงใบโพทรงดอกทรงดอกเห็ดอย่างเงี้ยครับเป็นทรงใบโพ
อ๋อ
ให้แบบข้างบนแคบข้างล่างกว้างให้แดดส่งถึงได้ทุกมุม
โอเคอันนี้เป็นชะนีเนาะ
แล้วอันนี้เป็นจีนี
อ่านี่ต้นชะนีครับ
ตัวที่กินเมื่อกี้เลย ต้นนี้เลย
<laughs> นี่คือพันธุ์ชะนีนะมาดูลูกชะนีชะนีหนามมันจะไม่คมนะ ครับลูกเบลอเลย
เนี่ยอันนี้คือ ชะนีแท้
อืม
อันนี้จะเป็นปัดปัดดอกหมอนหนามจะไม่เหมือนกันเลยหนามจะละเอียดครับหนามไม่เหมือนหนามจะละเอียดกว่านี่คือนี่คือปัดดอกหมอนหนามจะละเอียดกว่า
อ๋อหนามไม่เหมือน อืม อืม
ส่วนเนื้อมันจะจะสู้ชะนีแท้ไม่ได้
ชะนีแท้นี่หนามมันจะห่างๆกันนะ
ครับเนื้อเนื้อสุดยอดครับ หนามสุดหนามห่างๆหนามใหญ่คนหนามใหญ่ห่างๆแต่ลูกมันจะไม่ค่อยสวยเพราะมันจะติดยาก ถ้าถึงใช้นิยมการผ่าดอกกัน
อ๋อก็คือ
ลูกจะสวยแต่ว่าเนื้อจะสู้ชะนีแท้ไม่ได้
กินก็จะต่างกันอยู่นิดนึงนะ
จะต่างกันจะต่างกันนิดนึง สีต่างกันด้วยสีจะเข้ม
อันนี้อันนี้เขาผัดดอกชะนีนะครับชะนีผสมชะนีมันก็จะ เป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าผสมกับเกสรของหมอนหนามก็จะเป็นลักษณะทีๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ แต่ถือว่าดกครับ ต้นนี้ดก ดูข้างบนครับ โอ้ย เต็มเลย นี่กิ่งนี้เต็มเลย มาติดตามชมกันนะครับ
อันนี้ก็ชะนีแท้เหมือนกัน
อ๋อนี่แท้
ชะนีแท้ลูกจะไม่ค่อยสวยแต่เนื้อสุดยอด
อืม นี่เนาะ
ลูกจะไม่ค่อยสวย
อ๋อลูกมันจะเป็นลักษณะนี้
ถ้าใครได้กินชะนีที่ เนื้อ เวลาโอเคเนื้อสมบูรณ์การตัดสมบูรณ์
อ่า
จะลืมหมอนเลย
จะลืมหมอนเลย <laughs> อ่า
จะจะลืมหมอนเลยรับประกันเลยว่าถ้าใครเจอเจอชะนีของจริงแท้ๆแล้วจะลืมหมอนเลย
อ่า
ใครว่าหมอนหมอนอร่อยแล้วถ้าเจอชะนีจริงๆอ่ะ
อ่าแพ้เลยนะ
หมอน หมอนแพ้เลย
อ่าสู้ชะนีไม่ได้ ชะนีแท้ๆหนามก็จะห่างๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับชะนีแท้ๆน้ำจะห่าง สวยๆแบบเนี้ยเนี่ยครับผ่าดอกเนี่ยพี่ผ่าดอกทั้งเลยเพราะว่าพอทำแล้วมันเหลือน้อยปุ๊บเหลือดอกสุดท้ายก็เลยต้องผ่า
อ่า
พอดอกสุดท้ายเลยก็ต้องผ่า
แต่แต่ถ้าเราให้มันติดธรรมชาติมันติดไหม
ดีก็พอโดน ติดครับแต่ว่ามันก็
จะไม่ดกใช่ไหม
ไม่ไม่ดกไม่พอคือต้นมีไม่กี่ลูกอย่างนั้น
อืม
ครับ
ถ้าปล่อยธรรมชาตินะ
ถ้า ขนาดคือปัดทุกดอกตั้งแต่ดอกแรกจนดอกคือดอกทั้งต้นแล้วเราปัดทุกดอกยังเหลือแค่นี้
อ่าถ้าสมมุติเราปลูกไว้แล้วเราเราเอาที่เขาเลี้ยงผึ้งอะนะเขาถังผึ้งมาวางวางวางมันจะดีไหม
นะ ผึ้งอ่ะ ผึ้งก็คือการผสมเกสรเหมือนกันแต่เนี่ยเราปัดช่วยโดยตรงเลยมันยังไม่ติดเลย
อืมมันยังไม่ติดเลย
แต่คือคือผึ้งเนี่ยโดนมั่งไม่โดนมั่งแต่เราเนี่ยปัดเต็มเต็มเลยยังไม่ติด
อืม ก็ยังไม่ยังไม่ติดเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเป็นพันธุ์ของเขาเอง
อืมยังไงก็
เป็น เป็นระบบเกสรของเขาเองเราต้องใช้แบบเอ่อเกสรของพวกมณีหรือกระดุมอะไรเงี้ยที่เนื้อมันจะเข้มค่อนข้างเข้มหน่อยแล้วก็
อืม
เนื้อจะดีกว่าหมอนหน่อย เราต้องใช้พวกมณีมาปัด
มา ออกมาปัดนะ
นะครับเพราะเกสรพวกมณีติดดี
โอเคแล้วแล้วตรงต้นต้นนี้มีแก่ไหมเนี่ย
ตัวนี้มีแก่ครับมีแก่เยอะเลย มีรุ่นหลังอยู่ไม่กี่ มีรุ่นหลังไม่กี่ลูกแล้วก็มีแบบที่ว่าจะส่งไปหลายๆวันเนี่ยการส่งไปสี่ห้าวันเนี่ยพอมีอยู่ อย่างเงี้ยก็พอพอได้อยู่พอสี่ห้าวันได้
อ๋อตัวนี้นะ
นะพวกนี้พวกนี้จะสี่ห้าวันได้แต่ถ้าเป็นพวกนู้นมันจะสุกเร็วแล้วจะสามวันสองวันสามวัน
อืม
เพราะมันจัดไป ก็อันนั้นตัดมาสองคืนที่ไปสุกที่กินเมื่อกี้สุก
อืม
ชะนีก็
จริงๆสาม
ชะนีชะนีเนี่ยสุกแก่จริงๆอ่ะไม่ไม่ต้องป้ายยาสองวันก็สุก
มันสุกเร็วกว่าหมอนนะ
นะสุกเร็ว
หมอนก็ต้องเป็นอาทิตย์อะนะ
ใช่
นี่ก็ถือว่าแก่แล้วนะตรงนี้นะ
ใช่แก่แล้วแก่แล้วทั้งนั้นเลย
อืม
มีมีมีหนามเนี่ยที่ยังยังน้องกว่า อีกสักสองอาทิตย์จะดีกว่าหนามเนี่ยหนามหนามดอกหมอนเนี่ย
นี่ยัง ยังไม่เท่าไหร่
ครับยังไม่เท่าไหร่ยังไม่จัด
ไปข้างล่างนี่เป็นชะนีอันนั้นก็หมอนได้นะ
มีมีชะนีต้นนึงครับชะนีต้น
เราก็มาดูวิธีตัดนะครับตัดจากต้นเลยครับเนี่ย
จากของจากไทยไปนู่นแล้วก็นำของจากจีน
อันนี้มือฉมังพี่เจ้าของสวนนะครับ
เออแล้วแต่ว่าสมมติว่าอย่างหนึ่งอยากขายอะไรใช่ไหมหนึ่งก็บอกหนึ่งก็เอารูปเอาลิงก์ไปจากเขาเป่าแล้วก็ไปให้คุณหนึ่งแล้วก็บอกเขาว่า
นี่ครับเขาจะไปดูลูกที่มันแก่จัด อันนี้ก็มือผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยของเรา
บอกเขาว่าเออหนึ่งอยากอยากนำเข้าไปที่เขาก็อนุ
ผู้ช่วยคือลูกชายเจ้าของสวน
เขาจะมีโรงงานให้เขาติดต่อโคกับโรงงานให้แล้วก็เขาจะส่งของมาให้เราติดต่อคือว่าให้เราโอนตังโอนอะไร
ผมก็จะเคาะเคาะดูเคาะฟังเสียงดู
ยูทูบ
อันไหนจัดไม่จัดอะไรเงี้ย ถึงจะตัดลงมาได้จะได้ไม่พลาด แต่ถ้าเจ้าของสวนก็ตัดเนี่ยไม่มีพลาดครับไม่มีพลาด เนี่ยครับโอ้เรียบร้อยครับเนี่ยตัดลงมาละ
กันไปรับ
ดูดูมือมือรับนะครับดูมือรับ <laughs> มือรับ
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเพื่อนถ่ายวิดีโอหน่อยธรรมดาใครรับอะกุ้งรับเหรอ
เออ นี่ครับ นี่ครับจะโยนลงมาครับ
ก็ส่วนใหญ่กุ้งก็
ภรรยาจะเป็นคนรับนะครับ
มันกระสอบเลยนะเพราะว่าชะนีหนามมันเหี้ยนะ
เออ อ๊บนี่เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เออ เอาขับล้อมาใกล้ๆหน่อย
เออ ภรรยารับครับสามีเป็นคนตัด
เอาไอ้หน้าปิ๊บ
โอ้ลงมาแล้วครับ
เนื้อชะนีปะ
อันหนักเลย หนักเลย
หนักหน่อย
หนักเหรอ
นะ
อ่ะโยนปุ๊บเขาก็จะรับลักษณะนี้นะครับ
อุ้ย เคยพลาดไหม
เคยมีมั่งหล่นทุเรียนหล่น
จริงเหรอ
ถ้าพลาดแสดงว่าข้างบนจงใจ
ข้างล่างไม่เก่งใช่ไหมข้างบนจงใจหรือข้างล่างเก่งแล้วข้างบนจงใจ
เออ
ทำร้ายทางอ้อม
ใช่ไหมโอเค
เออ
นี่เลยนะนี่เลยนะคำตอบที่แท้จริง แปลว่าต้นนี้มีทั้งปัดดอกชะนีอย่างเดียวหรือว่าปัดปัดผสมเหมือนเมื่อกี้อะคะ
สองอย่างเลยครับเพราะว่ามันติดน้อยก็เลยต้องแก้ไข
อ๋อ อ๋อก็คือเอาดอกหมอนไปไปปัดเนี่ยเหรอคะ
ต้องแก้ไขช่วย ใช่แก้ไขช่วยเดี๋ยวไม่พอ
บอกหมอน
เดี๋ยวไม่พอ
อ๋อ แล้วที่ว่าเนื้อชะนีเลยนี่คือชะนีปัดชะนีเองเหรอคะ
ใช่ครับคือ
อ๋อ
ที่หลอดมาส่วนมากจะลูกไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแพ้กันเลยเนี่ยแต่ลูกมันมีสองคู่เนี่ย
อ่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้พี่ปิ๊บดูยังไงว่าชะนีปัดชะนีแล้วหมอนปัดชะนี
หนามครับหนามถ้าถ้าชะนีแท้หนามต้องหนามต้องทนหนามต้องถางมากๆที่เรียกว่าชะนี
อ๋อ อ๋อ
นี่
เวลารับกระสอบแล้วไม่ค่อยติดกระสอบอ่ะเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละหนามมันถางมาก
อืมก็หนามมันไม่คมไม่แหลมนะ
ครับหนามจะไม่แหลม
อ๋อ
หนามหมอนมันจะแหลมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนามเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนามหมอนนั่นกันเลยครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยหนามหมอน
อันอันนี้ไม่ใช่
เนี่ยหนามแหลมกันเลย
อ๋อแต่ต้นชะนี
ชนิดแท้อยู่นู่น
เนี่ยครับ
เออชะนีแท้อยู่นี่แต่อยู่ต้นเดียวกันนะครับแต่แท้กับไม่แท้
อ๋ออ๋อ
<laughs> ต้องดูที่หนามมัน
อย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออ
แต่ว่ามันกินอร่อย
นั่นคือนั่นคือนั่นคือนั่นอะไรนะ
เอออร่อยกว่า
ชะนีแท้ครับ
อืม
ชะนีแท้
ชะนีแท้
อ่าหนามมันจางฮะ
อ๋อ
ถ้าผัดดอกไอ้หมอนหนามมันจะแหลมแหลม
ถ้ามันยังไม่แก่จะเอาเอาไว้มาเอาอีกได้นะ
เนี่ย
ชะนีแท้เนื้ออร่อยดีนะ
ใช่
ใช่ไหม
หากินยาก
อ่าหากินยาก
แล้วติดยากด้วย
เป็นแก่จัดต้องไม่เกินสามทุ่ม
แต่ชำนาญมากครับขึ้นต้นไม้ชำนาญ
โหดูเขาปีนคล่องแคล่วมากเลย
อันนี้อยู่บนหัวเราก็มีนะครับเนี่ยต้องระวังครับต้องระวังเดี๋ยวเดินไปชน
ทำไมต้องเคาะ
ต้องเคาะเสียงดูครับต้องเคาะเสียง
ไม่หนูเคยขายทุเรียนแล้วแต่ว่าหนูยังงงๆแต่มัน
เออแต่เราเดินมาตรงนี้เราได้กลิ่นนะ
ได้กินเหรอ
ใช่เนี่ยได้กลิ่นอยู่ตรงเนี้ย
กลิ่นหนามมันกลิ่นเปลือกมัน
เอ้ยแต่หอมเหมือนมันสุกนะ
กลิ่นนั้นเลย
ใช่กลิ่นสุกเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยสุกเลยเนี่ย
อุ้ยระวัง
เนี่ย เนี่ยกลิ่นหอมสุกเลยเนี่ย
เดี๋ยว
อย่าอยู่ใต้ลูกครับ
เดี๋ยวมันจะร่วงใส่หัวเราเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับได้กลิ่นเลยเนี่ย
ตรงไหน ได้กลิ่นไหม อ่ะต้องลองดูนี่ได้กลิ่นไหม
เนี่ย ไม่รู้ลูกไหนเนี่ย
กลิ่นมีกลิ่นแต่ไม่รู้ว่าตรงไหน
<laughs> มันเคยหล่นใส่แบบ เฉียดบ้างไหมแบบเฉียดหัวอะไรบ้างไหม
ไม่ไม่
เนาะ แล้วนี่ล่าสุดนี่
เมื่อมีมีอยู่ปีก่อนนะเขามานั่งกินโคน
เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นลูกนี้นี่
อืม
ทุเรียนกันเลย
ลูกนี้น่าจะสุก
จริงเหรอ
เพราะว่ามันมีแบบ
ลูกบนมั้ง
สุกมาปีมันโอเคอ่ะ นั่นแน่
นั่นใช่จริงๆด้วย
อร่อยเลยสุขภาพดี
คือคาปิงเลย
สุกบนต้นครับสุกปลาปิงคือสุกบนต้นนะครับลูกที่สุกพอดีเดินมาเมื่อกี้ได้กลิ่นมันตรงนี้
เป็นได
เพราะว่าจมูกไว
อันนี้ชะนีแท้ปะเนี่ย
ทีนี้แท้
น่ะ
อ่า
อร่อย
แท้
โอเค
โอเคเลย
เนื้อจะเหลือง
ได้กินเลยเลย
แป๊ดเลยอ่ะ
โชคดีมากเลยสุกคาต้นเลย
สุภาพปิงเป็นอะไรที่แบบว่า perfect มาก
สุขภาพปี
สุดแล้ว คือมันมันแก่จนสุดแล้ว
เนี่ยทุเรียนจะให้จะให้อร่อยต้องแก่จัด
อืม
ถ้าปล่อยแก่มากเกินไปก็ไม่ดี
แก่มาก คือมันมีฝนตกอย่างเงี้ยมันจะมีมันไม่ค่อยดี
กุ้งก็เรียนรู้มาจากเขาอีกที
พอน้ำฝนมีไนโตรเจนสูงมันจะทำให้เนื้อแกน
แต่ว่านี่ทำมานานแล้ว
จับมา
ก็ก็ก็แต่ละต้นก็ยี่สิบปีขึ้น
ตั้งแต่อายุสิบขวบเลย
เพราะพ่อแม่อยู่สวน
เขาอยู่กับปู่กับย่า เขาก็ทำตั้งแต่อายุสิบขวบก็ทำ ถูกแล้ว
อืมสุกจริง
อ่า โอเคเลย
กำลังเลยคนหนึ่ง
สุกคาต้นเลยอ่ะ
เสร็จแน่คืนเสร็จแน่คืนนี้ เร็ว
ทุเรียนทุเรียนเสร็จหรือคนเสร็จ
อร่อยเลยนะสุขภาพดีใช่ ดีนะเนี่ยลงมาแล้วคนหนึ่งมานั้นนั้นล่วงแน่เลย ไม่ได้มาดู
ถ้ากลิ่นหอมอย่างนี้ร่วงเนาะอีกคืนเดียว
ใช่
ลูกนี้มันทำดอก
มันเหนียวมากเลยเนาะ
ลูกนี้มันทำดอกลูกมันหนา
ปุ๊บปุ๊บเลย
สุขภาพปิงอ่ะอร่อย
ดูยังไงทำดอกทำดอก
หนามมัน
ลูกสวยครับ อันนี้เป็นชะนีนะครับที่เราตัดวันนี้ชะนีเพราะหมอนยังไม่แก่ นับวันยังไม่ได้เขาจะนับวันเอา
นึกว่าแบบปัดทีเดียวมันน่าจะสุกพร้อมกันทั้งต้นไม่ใช่เหรอ
มันมันประมาณสิบวันนะครับ
บางทีมันจะมีดอกที่ว่าบานก่อนบานหลัง
อ๋อ นั่นอยู่
อืมก็ก็เหมือนมะม่วงบางลูกก็สุกก่อน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าตัด
ไม่หรอกนึกว่าการผัดดอกมันเหมือนกัน
เดี๋ยวสุกหายลูกนะ ลูกนี้เห็นตั้งแต่ออนแต่ออกเลย
มีแท้ก็
อืม
อืมลูกนี้มันเป็นชะนีแท้เดี๋ยวมันจะสุกนะ
นะครับ
อืม
โอ้แต่ลูกสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวมันจะหล่น แท้เหมือนกัน
เสียงมันก็โอเคอยู่นะ
นี่ สวย
สวยครับลูกใหญ่
เสียงมันหลวมๆแล้วปะ
นะครับ
ใหญ่กว่าหน้า
รับรองว่า รับรองว่าลดน้ำหนักไม่ลงครับตอนนี้ <laughs> ต้องลดขึ้นแล้วครับตอนนี้ต้องลดขึ้นเพราะหน้าทุเรียนนะครับ ทุเรียนมาเงาะมาอีกก็พอดี
เดี๋ยวหน้าง้ออีกต่อเลยครับ
จะสุกปุแล้วนะ
กินทีกระมังครับเงาะ
อืม สองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่วันกี่ลูกได้เนี่ยสามสามได้ไหมสาม
โอ้นี่นี่
ก็สิบ
นี่ไงที่ว่าหนามมันห่างๆนี่
อ๋อเห็นชัดเลย
แล้วเนื้อเขาจะเหลืองเหลืองแล้วกินเหนียวเหนียวมาก
เนี่ย ต้องมาดูใกล้ๆเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ
อ๋อคะดูใกล้ อ๋อไม่จะแตกต่างเหรอ
ดูเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างผัดดอกชะนีกับผัดดอกหมอน นะครับ อ่ามันจะแหลมต่างกัน
มันจะต่างกันอันนี้คือหนามดอกหมอน
อ๋อไอ้นี่ อันอันไหนคะนี่อันนี้
อ่า
อันนี้อันนี้ใช่ใช่
น้ำดอกหมอนเพราะมันแหลม
อันนี้หนามชะนีแท้
น้ำชนิดแท้
อ่ามันจะทื่อ
ใช่ เวลาเราโยนจากที่สูงรับกระสอบแล้วมันไม่ค่อยติด
ๆอ่า
อืมอืม แต่ว่ากว่าจะเก็บอ่ะ
ก็ประมาณ สามเดือนครึ่งครับประมาณสามเดือนครึ่งสามเดือนก็เก้าสิบวันชะนีมันประมาณถ้าแก่คนกินก็ร้อยสิบวันครับ
อืมร้อยสิบวัน
ร้อยสิบวัน
หมอนนี่นานกว่าใช่ไหม
หมอนนานกว่าครับ หมอนถ้าหมอนคนกินต้องร้อยสามสิบวัน ถ้าร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบเป็นหมอนกล่องเป็นหมอนตัด
อ๋อลงกล่องกล่องนี้คือตัดไปนอกนะครับส่งนอก
เพราะว่าเขาจะเอาแก่จัดไม่ได้เพราะว่ามัน
ไปสู่กลางทาง
ไปเป็นอาทิตย์อะ
อ่า
ไปเป็นอาทิตย์
อ๋อ ถ้าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะบางทีแล้วแต่
ใช่ครับมันจะสุกก่อน จะยกมือยาว
ปึ๊บโอ้เรียบร้อยครับ
นี่
ถือว่าเก่งครับชำนาญชำนาญครับ
ลืมตัวแบบนี้
อ่ะ อ่ะ
เตรียมแล้วครับปึ๊บโอ้ย
สี
ต่อไปเราจะไปต้นที่สองนะครับมาดูต้นที่สองนะ
นี่คุณหนึ่งดูต้นนี้ดูมันติดนั่นลูกสวยด้วยเอาไหม
นี่ก็ดีหรือหมอนคะ
อันนี้หมอน
โอ้ย ดูลูก เป็นก้อนเลยครับเนี่ย โอ้ย
ไม้ยักษ์ในในในกระปุก
อันนี้เช่น หมอนนะครับอันนี้หมอนครับเนี่ย ต้นนี้หมอนต้นไม่ค่อยใหญ่แต่ว่าลูกดกเต็มต้นเลย นี่ครับต่ำๆ โอ้นี่ชะนีอีกต้นหนึ่งครับเนี่ยที่เดินนี่ลูกมันจะต่างกันอยู่นะครับนี่ชะนีอีกต้นหนึ่ง
พอปุ๊บเลย
อันนี้ลูกใหญ่
หอม
มาดูฝ่ามือเนี่ย สองลูก
อันนี้มันจะเราจะเก็บหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ปัดดอกเนี่ยครับช่วงปัดดอกช่วงช่วงที่ว่ามันคืนเดียวเราต้องปัดให้หมดทั้งร้อยต้นอ่ะ ต้องปัดให้หมดอ่ะ
แล้วแล้วคนเดียวเหรอ
แล้วแล้ววันหลังมันผัดปัดไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
มันปัดได้วันเดียวเหรอ
ปัดได้วันต่อวันคือคือ
วันต่อวัน
คือวันนี้ถ้าปัดไม่ทันอีกอีกดอกที่เราไม่ได้ปัดก็เปอร์เซ็นต์ติดกับไม่ติดคือห้าสิบห้าสิบแต่วันดอกไหนที่เราปัดแล้วคือร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนติดแต่แค่ว่าลูกจะสวยหรือไม่สวยว่ากันอีกทีนึงแต่ติดแน่นอน
อืม อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราปัดหมดอ่ะ หมายถึง
ก็เป็นว่าเราปัดเราเราปัดมาแต่มันไม่ครบทุกต้นไงครับคือดอกหมดอายุก่อนดอกโรยก่อน
เกสร
อ่า
เวลาหมดก่อนนะครับเราปัดไม่ทันแบบนั้นเราก็ต้องใช้อาศัยสลับกันคือ ฝั่งนู้นครึ่งบนฝั่งนี้อีกฝั่งอีกวันหนึ่งครึ่งล่างเราสลับวันกัน เราอย่าให้มันแบบ บาน ไม่ได้ปัดพร้อมกันสองวันแบบนั้นมันก็จะเสียตำแหน่งไป
อืม
ผลผลิตก็หายไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันก็
ลูกนี้สวยเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ติดมันจะต่ำกว่า
ลูกนี้ใหญ่ครับเนี่ย
แล้วนี้ที่เป็นดอกดอกนี้คือ ปัดทุกดอกเลย
ใช่ครับอันนั้นเป็นลูกหลังเนี่ยผ่าน
แล้วถ้าอยู่สูงๆอย่างนั้นน่ะยอดๆอะคะ
ขึ้นปัดหมดเลยขึ้นปัดหมดเลย
ขึ้น
คือทุกลูกผ่านมือหมดเลยจะอยู่ตรงไหน
ขึ้นไปยอดนู้นนะ
ใช่
แล้วกิ่งเล็กๆก็ขึ้นไปเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วมันจะไม่หักลงมาเหรอ
แต่เราก็เอื้อมเอาไงเรายืนกิ่งใหญ่แล้วเราเอื้อมเอา
ใช้ไม้ปัดจ้ะ
ใช่ไหมไหม
ต่อไม้ประมาณเมตรนึงประมาณขนาดนี้ครับถ้าเป็นคนขึ้นไม้ประมาณขนาดนี้ไม้ยาวไม่ได้เกะกะ
อืม
อ๋อ
แต่ใช้ไม้ประมาณเมตรนึงเบ็ดคันด้ามเบ็ดตกปลาอันล่างอ่ะ
ใช้ไม้ยาวปัด
ชิ้นล่างอ่ะ การติดคือเป็นน้ำเลี้ยงเปอร์เซ็นต์คือเขาจะส่งปลายส่งยอดก่อน ยอดกับปลายจะติดดีกว่า
ลูกนั้นน่าจะลูกนั้นน่ะอร่อยคนหนึ่ง
ยิ่งกิ่งเล็กยิ่งติดดี
ไหนอ่ะ
ลูกเล็กนั่นน่ะ
นี่นะนี่นี่
<laughs>
ไม่รู้ยังไงว่าอร่อยอ่ะเพราะมันอัน
ไอ้ลูก
เม็ด
ทุเรียนไอ้เล็กๆเงี้ยอร่อย
เนื้อมันจะไม่เหมือนเขา
อ่า
เนื้อจะไม่เหมือนเขา
เนื้อมันจะละเอียด
เนาะ
เนื้อจะละเอียดมากก็ใหญ่อย่างจัมโบ้เขาถึงไม่ค่อยกินกันเขาชอบกินลูกหงีงอๆ
ใช่ใช่
เหมือนเกือก
กันอร่อย
อย่างเงี้ยมันจะอร่อย
เกือกม้านะ
เขาเรียกเกือกม้านะ
บางคนบาง
อ่า
อ่าเกือก
คนเลือกลูกสวย
อ่า
แต่ถ้ากินทุเรียนผู้ชอบเลือกลูกประเภทเนี้ย
เม็ดมันจะรีบหน่อย
มันจะอร่อย
อ๋อ
แล้วก็เนื้อถึงเราเห็นมันพูเดียวแต่พูแกะออกมาแล้วพูเป็นจานเลย
อ่า
เออเออนั่นแหละ
พูใหญ่ครับใหญ่มาก
ผู้ใหญ่
อ๋อเป็นอย่างนี้แต่ถ้าแบบแบบแบบลักษณะนี้ไม่สวยเหรอนะไม่ไม่ใหญ่ๆเหรอเนี่ย
เนื้อเยอะ อย่างเงี้ยครับถ้าถ้าเราถ้า ถ้าพูดถึงชอบกินนะชอบกินอย่างนี้มากกว่า
อ่า
เกือกม้าแบบว่าเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
เห็นเนื้อน้อยๆมากกว่าแบบเนี้ยไอ้แบนๆบี้ๆอย่างเงี้ยอร่อยกว่า
แต่ถ้าสมมติลงกล่องใหญ่ๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ต้องพูเต็มเต็ม
ใช่ครับใช่ครับอย่างนั้น
มันต้องแบบภูเต็มสวย
ใช่ตรงสวยๆอย่างนั้น
นับลูกเลยร้อยห้าสิบลูกครับต้นนี้
ใช่ครับต้องนับ
ๆทำไมต้องนับอ่ะ
โอ้
เพื่อเราเฉลี่ยว่า คือเราไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงเราเลี้ยงได้ไม่ได้เราเราต้องรู้จำนวน เราต้องรู้จำนวนแล้วก็ตามขนาดของต้นตามกำลังของต้น
อืม
ต้นมันใหญ่มากเลยเนาะใหญ่ ตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีเท่ากันนะอายุเท่ากัน
อืม
ปลูกพร้อมกันเลย
ปลูกพร้อมกันเลย
ปลูกพร้อมกันวันเดียวกัน
ยี่สิบกว่าปีเลยเหรอ
ใช่ครับยี่สิบยี่สิบสองได้
แล้วแล้วมันมันมันจะแบบจะมีแบบว่าไม่ไม่สมบูรณ์แล้วไม่ไม่ไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หมอนนะครับ
ไม่มีครับมีแต่มีแต่เราทำอย่างเดียว
คือตลอดไปเลยเหรอ
มีแต่คนทำเลย
นอกจากต้นมันตายใช่ไหม
ใช่ครับมันจะต้นมันตาย
คือ
เป็นเชื้อราเป็นแผลเก่าไป
อ๋อแต่รักษามันแล้ว
เป็นการ รักษาหายไปแล้ว
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
โอ้ยหลายขั้นตอนเยอะ
อ๋อเหรอ
ขั้น
แต่
มันต้อง
ตอนเยอะ
มันมันจะเป็นมันจะเป็นรูเหรอหรือว่า
แต่ว่ามียาดูแล
ไม่เป็นเป็นแผลเน่าเยิ้ม
อืม
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูครับอาการเป็นโรค
แต่อันนี้ก็ทำได้
อ๋อคือแก้ปัญหาได้
นี่อาการเป็นโรค
อ๋อนี่มันแหว่งไปเลยนี่
ใช่ครับอันนี้คือการการผ่าตัดออก ตัดเนื้อร้ายทิ้งเหมือนตัดเนื้อมะเร็งครับ
อ๋อ ผ่าตัดต้นไม้
ครับเหมือนตัดเนื้อมะเร็งเนี่ยคืออาการเป็นโรค
<laughs> อ๋อนี่ครับเคยเป็นโรคมา
อันนี้รักษาแล้วคือ เชื้อหยุดแล้วไม่ลุกลามเนี่ยคือการฝังเข็มเข้าไป
อืม อันนี้คือมันหยุดแล้วนะ
ครับนี่หยุดแล้ว
มันเคยเป็นโรคมาครับ
เนี่ยเป็นโรคมาหยุดแล้ว มันเป็นโรคจากกิ่งเนี่ยเป็นจากกิ่งนี้แล้วเวลาฝนตกปุ๊บมันไหลลงเชื้อราไหลลง
แล้วก็จะรักษา อืม มันไหลลงลงโคน
เพราะว่าตอนฝนตกเรามองไม่เห็นไงเพราะว่ามันดำเหมือนกันหมดเราก็เลยไม่เห็นมันเป็นเชื้อรา
อืม อืม ขี้วัวก็โรยต้นเลยนะ
ขี้วัวจะลองก้นหลุมตอนปลูกก็ดี
นี้ก็คูณขึ้น
ไม่เป็นไรกันแล้วบอกนะ ดีใช่ไหม
ขี้วัวถ้าตอนตอนตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งถึงประมาณก่อนมีลูกอ่ะ
อ่า
เราฝังอ่ะจะดีเพราะว่าเราขุดขุดแล้วก็เทเลยขุดแล้วก็เทเป็นกระสอบกระสอบแล้วเดี๋ยวเขามาหากินเองเขาไม่ต้องขุดใกล้ๆขุดแบบห่างโคนสักเมตรเลยเนี้ย
ที่ที่จะเทอะนะ
ใช่ครับเราขุดเลยแล้วเราจะใส่สัก สองลูกก็ได้ลูกก็ได้ขุดแล้วก็ฝังลงไปเลยใช่ครับฝังรอบๆไปเลยนะ
เราก็ฝังลงข้างนี้ใช่ไหม แล้วโคนอ่ะโคนที่เราขุดหลุมใส่ไหม
คนที่เราขุดหลุมเราก็ใส่ตอนเฉพาะเฉพาะตอนเราเราก้นหลุมอย่างเดียว
อ่า
เราลองก้นหลุมแล้วคุยๆก็ประมาณสักสองสามกะละมังก็พอ
อืม
แต่ถ้าเราจะปลูกให้งามเด้อ ทุเรียนคือแบบผิดตาเร็วๆอ่ะคือโตเร็วมากแบบนั้นเราต้องฝังรอบๆโคนเดี๋ยวรากก็มาหากิน
โตนะ สวย
มันหากินเองใช่ไหม
พอเจอปุ๋ยปุ๊บก็ ปึ้มเลย
ถ้าปุ๋ยปุ๋ยคอกนี่นะขี้วัวเนี่ยนะ
เออใช่ครับขี้วัวห้ามใส่ขี้ไก่ใส่ขี้วัวอย่างเดียว
ตัวละคร
ขี้วัวต้องหาแหล่งดีๆหน่อยหรือ
นี่ก็คูณขึ้นนะ
หรือถ้าเราไม่รีบร้อนถ้าเราไม่รีบร้อนเราซื้อมาเราเอามาทิ้งไว้บ้านก็ได้เอาทิ้งไว้ในในร่มทิ้งทิ้งทิ้งไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งยังรีบใส่เดี๋ยวเผื่อมันยังไม่หมดฤทธิ์โซดาไฟ
กระบัว อ่า อืม
เพราะว่าบาง ขี้วัวขี้วัวขี้วัวตามท้องนาสมัยนี้หายากเจอแต่ขี้วัวฟาร์ม ขี้วัวฟาร์มเขาชอบฆ่าเชื้อด้วยโซดาไฟ
อืม
เขาเขาใส่ทุกที่เนี่ยแต่ที่เขาเอาตักมามันจะหมดฤทธิ์หรือยังไม่หมดฤทธิ์เท่านั้นเอง
แต่ถ้าขี้วัวที่ธรรมชาติเรามาใส่ได้เลย
อันนั้นดีใส่ได้เลยครับสดๆเปียกๆก็ใส่ได้เลยใช่ครับอย่างนั้นดีเลยถ้าหาได้อย่างนั้นดีเลย
อ่าอ่า อ่า อ๋อ โอเค
ขี้วัวขี้แพะอะไรเงี้ยใส่ได้หมดครับถึงถือว่ามันใบเล็กเจอ
อ่าอ่า
อันนี้อันนี้คือหมอนเหรอ
แบบคน หมอน
น้ำมัน
อ๋อหมอนนี่ปลายจะแหลมนี้เหรอคะ ถ้าอันนี้อันนี้อะไรนะกระดุม
กระดุม
อ่า
กระดุม
กระดุม
ใบมันจะ
ใบจะกลมออกออก
กว้างๆเหมือนกัน
หนึ่งก็จะพยายามหนึ่งก็พยายามหาที่ใบกว้างๆก่อนนะนี่นี่ใบกว้างๆ
กลมๆหน่อย แต่ถ้าดูเปรียบเทียบนี้พอดูออกอยู่นะ
คือคือนี่เห็นไหมมองไปแหลมๆเหมือนกันไง
แต่ถ้าอยู่โดดๆนี่ ไปไม่ถูกเหมือนกัน
นี่
กระดุมก็อร่อย
ใช่ กระดุมมันหนูเคยกินอยู่แต่ว่า
เคยเอากระดุม
อันนี้เหมือนปลูกชดเชยป่ะเนี่ย
กระดุม
ใช่ครับปลูกแซมของเก่าไปมันตาย
นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
นี่ประมาณหกปีเจ็ดปีแล้ว
หกปี
เพราะว่า
จริงจริงจริงแล้วมันกี่ปีมันได้ผลผลิตเนี่ย
เนื้อหมอน
อยู่ที่เราทำกิ่งคือสี่ปีสามปีก็มีได้สามปีเขาก็เอากันแล้ว
หนูคิดว่า
เหรอ
ขึ้นอยู่เราทำคือขึ้นอยู่กับกิ่งเราต้องทำให้ทุเรียนกิ่งกว้าง
หมอนก็คือหมอน หนูเพิ่งมารู้นะว่า
แต่แต่การการแซมทุเรียนน่ะ
อ๋อเอาดอกกระดุมไปปักหมอนหรือเอาหมอนไปปักกระดุม
มันจะคือรีบโตคือหนีเขาไงคือแข่ง
อืม
คิดว่าเอากระดุมไปปัก
กับเขา มันก็เลยขึ้นยอดเร็วแต่กิ่งยังไม่ค่อยโต เราดูกิ่งเป็นหลัก
คือเวลาทำกิ่งทำแบบไหนนะกิ่งมัน
คือใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยบำรุงคือให้กิ่งมันใหญ่อ่ะถ้ากิ่งใหญ่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไปตัดกิ่งไม่ได้ไปแต่งกิ่งอ๋อใส่ปุ๋ยเอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ครับ คือกิ่งเนี้ยกิ่งลักษณะเนี้ยเนี่ยมันเอาลูกไม่ได้แบบเนี้ยคือไว้ลูกไม่ได้เขา
อืมอืม
เขาไว้ได้แต่ว่าไว้แล้วเขาตาย
มัน อ่าอ่า
คือว่าตัดลูกแล้วเขาตายแต่กิ่งแบบเนี้ยไว้ได้
ต้องทำให้กิ่งมันใหญ่
ใช่ให้กิ่งอ้วน
มันจะมีปุ๋ยสูตรของมันเหรอ
คือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ
ฮะ
ปุ๋ยปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละ
อย่างสิบห้าสิบห้าอะไรพวกนี้เหรอ
คือคือ ใช่คือมันคือเร่งต้นเร่งรากเร่งใบ คือถ้าเป็นแบบขี้วัวหรือเป็นปุ๋ยตัวหน้าสูงอย่างเดียวมันจะได้ไม่ได้มาเร่งต้นเร่งกิ่งมันจะ
อืม อ่า
เร่งแต่ใบอย่างเดียว เราต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
อืม
พื้นก็พื้นสิบห้าไปก่อนถ้าใส่แบบพื้นสูงมากอย่างสิบเก้า สิบเก้าหรือสิบหก หกเนี่ยมันก็จะเค็มไปหน่อย
อืม
เราก็ใส่แค่ สูตรเสมอต่ำสุดก็พอเพื่อบำรุงกิ่ง
ก็อยู่กับ พี่บิ๊มาได้
อืมเพื่อให้ได้กิ่งและกิ่งมันจะได้ติดนะ
มาอยู่ตอน
ใช่แล้วก็พยายาม
ถ้ากิ่งแล้ว
ทุเรียนเล็กๆเลยเนี่ย
คือ
นี่นะ
ทำให้ทำทำทุเรียน
ยังมาอยู่
ทำทุเรียนทรงแจ้หรือทรงใบโพธิ์ห้ามปลูกห้ามเลยห้ามปลูกของที่สูงกว่าทุเรียนตอนปลูกพร้อมกันอ่ะตอนตั้งแต่ปลูกตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
อ่า
ถ้าถ้าเราอยากให้ทุเรียนแจ้เราต้องห้ามปลูกของแข่งกับเขาข้าวโพดเนี้ยไม่ได้ ปลูกถั่วคลุมดินเนี่ยได้แต่ปลูกของปลูกของที่สูงกว่าเขาไม่ได้ความสูงเท่าเขาเลยเนี่ย
อืม อ่าอ่ามันรีบเบียดเขาขึ้นนะนะ
เออนี่คือทุเรียนเจ็ดปีกับทุเรียนยี่สิบปีแต่สูงเท่ากัน
อ่าสูงเท่ากัน
<laughs> นี่แหละคือรีบหนีคือลงแซมครับก็รีบหนี
เออ รีบหนีแล้วกิ่งมันก็เลยเล็กอ่า
ใช่ครับเพราะเขาเอาแต่ยอดเนี่ยเอาแต่ยอดขึ้น
อ่าอ่า
ไม่จะเข้าถึงนั่นเหรอ
อืมต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ
ใช่ต้องใส่ปุ๋ย
เผลอแป๊บเดียวครับจะเต็มรถละ เผลอแป๊บเดียวเต็มรถแล้วครับ
มีสิบเก้าลูก
เอาละครับ ถ่ายหลักเด็กขับรถ <laughs>
ดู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 เจ้าของทุเรียน
คนกับทุเรียนพอๆกันเลยครับเนี่ย นี่ครับ เสียเจ้าของทุเรียนนะครับ เนี่ย ถ่ายแล้วครับเนี่ย โอ้
ยอด
วันนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นคลิปตัดทุเรียนนะครับ ต้องขอขอบคุณสวนคุณกุ้งนะครับ ที่แกลงระยอง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ได้รับชมกัน